วันนี้ก็ท่าเรือค่ะ ถ้าอยากต้องการอันใช้อันไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะหรือว่าอันเติมน้ำแม่นบ่ค่ะ ก็ต้องหยุดอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นอนแต่ว่าต้องเสียเงินนะจ๊ะเด้อ ก็แต่ละท่าเรือมันก็ราคาต่างกันเนาะค่ะเนาะ มีรีสอร์ทกินอาหารค่ะ ถ้าว่าบ่อยากทำอาหารก็แต่ถ้าเอ่ยสิล่องออกไปอีกค่ะ เพราะว่าอันนี้มันน่ะ4 โมงแลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยากล่องออกไปแล้วก็เฮอไปมันผ่านจักเขื่อนสองเขื่อนสิค่ะ เพราะว่าเขื่อนมันปิดตอนทุ่มหนึ่ง ก็เบิ่งบรรยากาศค่ะ บางช่วงก็งามงามคล้ายๆอันปาโนรามาเลยนะคะเด้ออันเว้าตามตรงค่ะ งามทุกช่วงค่ะสำหรับคนอันชอบธรรมชาตินี่ สวยงามทุกช่วงเลย เอ้ยแล้วมีแต่สะออนคนเพิ่นอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นอากาศดี อากาศบริสุทธิ์สดชื่น ก็ต้องบีบแตรแล้วค่ะ เพราะว่ามันทางมันแคบถ้าสวนกันมาก็บ่ได้สินะคะ แต่ละร่องน้ำก็มีประตูปิดเปิดค่ะ อันนี้เพิ่นเปิดไว้เนาะค่ะเนาะแต่บางช่วงก็ต้องปิดเข้าเขื่อนสิค่ะ ก็ล่องไปซี้ซั้วบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมัน ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเขิน น้ำมันตื้นว่างั้นเถอะปะ ก็ต้องไปตามทางที่เพิ่นเฮ็ดล่องเด้อค่ะ